สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมา ปราบหน้าเขียงครับ เขียงที่มัน หน้ามันบ่เกลี้ยงครับ เวลาเราทำอาหารมันก็ บ่ดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจะมาปราบ หน้ามันแบบง่ายๆครับ เอาให้มันเกลี้ยงริดเลย มันถึงจะน่าใช้ครับ สำหรับการปราบหน้าเขียงครับ แบบง่ายครับ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับว่าจะปราบกันจั่งใด ให้ได้หน้าเขียงให้เกลี้ยงงามครับ มาชมนำกันครับ นี่ครับการปราบหน้าเขียงมันต้องใส่กบนี่ครับ มันจึงจะ ละเอียดดีครับ ถึงจะเกลี้ยง ใช้งานได้แบบดีแบบบ่ขรุขระครับ นี่ครับ คือมัน เขาตัดมามันบ่เสมอครับ มันเลย ใช้ยากนิดหน่อยครับ ทั้งไหม้ทั้งแห้งพร้อมครับ เลยใช้ยาก นี่ครับไม้มันแห้งมันก็เลยใสยากครับบ่ถึงจ้อย แต่พ่อซ้ำนี่แหละครับ กบบ่เข้าแล้วครับ กบจนบ่เข้าเลยครับนี่ เพราะว่าไม้มันเป็นไม้เก่าครับ ใส่อีกหน้าไม้ครับนี่ หน้าไม้ บ่ทันแล้วครับ พอใสแล้วครับ มันเกลี้ยงบ่พอครับเพราะมันเป็นไม้เก่า ผมก็เลยจะขัดให้มันละเอียดครับ ครับสำหรับการทำหน้าเขียงให้เกลี้ยงครับก็เสร็จสิ้นแล้วครับ แต่ว่าก็ยากอยู่ครับเพราะว่าไม้มันแห้งครับ ไม้มันแห้งกบใสก็ บ่ละเอียดดีก็เลยได้ใส่เครื่องขัดครับ สำหรับการ ปรับแต่ง หน้าเขียง ให้ ละเอียดให้งามก็ เสร็จสิ้นครับ เสร็จไปด้วยความยากในจักหน่อยครับ เกลี้ยงดีปานยังครับเพราะว่ามันได้ใส่เครื่องขัดครับ สำหรับการ ปรับหน้าเขียงให้ ละเอียดดีก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ